สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine_Kawin นะฮะวันนี้เรามาเก็บเวล quest ป้ายกันที่โกอ่าโกเลมหินนะฮะ Starlight Golem นะครับ เราก็มาลากกิมโกเลมหินชิวๆนะฮะนี่ฮะสกิดสกิดแล้วก็ลากมันมารวมกันนะครับ แล้วเราก็รอจังหวะมุดแล้วก็มุดนะฮะ กิมอยู่ที่ประมาณพันหนึ่งพันหกร้อยหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะฮะ damage ที่กิมนะฮะเพราะว่าเจ้าโกเลมมัน มีเกราะค่อนข้างที่จะหนานะฮะเวลาเรามุดเราต้องใช้กาต้ามุดนะฮะ ถ้าเราใช้มีดมุดได้มันก็จะโกงไปนะฮะ อันนี้ก็ใช้กาต้าที่ใช้เป็นยังเป็น กาต้าหนึ่ง Archer Skeleton หนึ่งมัมมี่นะฮะ ถ้าจะให้ดีก็ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นกาต้าสอง lava golem นะ อันนั้นก็จะน่าจะ ทำให้เรากิมแรงขึ้นนะ เพราะว่ามันโจมตีโกเลมแรง monster ที่เป็นประเภทโกเลมแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อใบนะครับ ถ้าใครมีงบก็ ลองดูก็ได้นะ <laughs> แต่ผม ผมคิดว่าผม ใช้กาต้าอันนี้นี่แหละนะฮะ ไม่เป็นไรมุดหลายครั้งหน่อยเดี๋ยว มุดกิมหลายครั้งหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า mana เอส พี เรามันก็ไม่หมดอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะสบายสบาย กด หลายครั้งหน่อยไม่เป็นไรนะ ก็ประหยัดงบประหยัดงบนะฮะ ก็แป๊บเดียวนะ เพราะว่า โกเลมหินตอนนี้มันมี มีคนมาฟาร์มน้อยนะครับ ไม่เหมือนรอบก่อน รอบก่อนมันมีกิจกรรมไอตัว ออฟเสื้อกล้ามเกงในมันจะใช้อีลูเยอะนะครับทำให้อีลูแพงมันเขาคนก็จะนิยมมาฟาร์มที่โกเลมหินเยอะนะครับทำให้คนเยอะนะช่วงก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ กิจกรรมออฟเสื้อกล้ามเกงในมันหมดไปนะครับ ทำให้คน ไม่ไม่ค่อยมาฟาร์มกันละนะครับ ส่วนมากก็จะมาวิ่ง quest แล้วก็เก็บอีลูเล็กๆน้อยๆกันนะครับ อันนี้เราก็ถือโอกาสที่คนน้อยๆนะฮะก็มา วิ่งเก็บ quest ป้ายนะ ส่งที่คอมมานโดนะครับ เพราะว่า quest กับดันดันโกเลมมันมันอยู่ใกล้กันนะครับ save ที่คอมมานโดแล้วก็ครบหนึ่งร้อยตัวแล้วก็กด บีวิงกลับไปที่คอมมานโดแล้วก็ส่ง quest แล้วก็เดินเข้าถ้ำโกเลมมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ฮะกิมสบายๆนะชิวๆนะครับ นี่นะฮะ เดินแบบชิวๆนะเพราะว่า คนมันน้อยอยู่แล้วนะเนี่ยค่อยๆสกิดสกิดไปนะครับนี่สองตัว ถ้าเราเห็นคนก็สองตัวก็ได้นะ ถ้ายัง รอจังหวะดีๆนะฮะ <laughs> ลากยาวเลยนะครับ จะหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่มีไม่เจอผมว่าผมจะเคลียร์ก่อนนะฮะ โอเคสองตัวก็สองตัวนะฮะ นี่ฮะ เม็ดมีโดดไปที่พันแปดเหมือนกันนะ damage นะครับ อันนี้กดแค่ยาเร่งอย่างเดียวนะครับ ยาเร่งอย่างเดียวแล้วก็มากิมบวกห้านะฮะที่ของสวมใส่นะครับมากิมบวกห้าเซตเซตเท้าแอด assassin นะครับบวกสี่นะครับ อันนี้เยอะเลยนะฮะ บนเรือ เพียบ นี่ฮะลากกิมแบบชิวๆเดือดๆเลยนะฮะ อี เอ็กซ์ พี ดีมากนะครับที่โกเลมหินนี้นะครับใครว่างสนใจก็ลองมาเก็บเวลกันได้นะครับผม มีโอกาสได้ อี ลูด้วยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนกันไปก่อนครับแวะไปทักทายเพื่อนๆกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe Channel กันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ